สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวเราหันมาทาง เครื่องจักรโบราณครับ นี่ครับ ตอนนี้สตาร์ทติดหมดเลยนะทุกคันครับอันนี้มาเพิ่งมา เดี๋ยวเอาเครนครับ ยกลง เยอะแยะเลยครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ ต้องเอาเครนยกลงครับ รถเครน ตรงนี้จะเป็นสถานที่โชว์เครื่องจักรโบราณครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ อยู่กาญจนบุรีครับ เป็นกลุ่มอนุรักษ์ เครื่องยนต์โบราณครับ อ่ะ ยกขึ้นแล้วครับ โอ้ค่อนข้างจะหนักครับ นี่เลยครับ กลุ่มอนุรักษ์เครื่องยนต์โบราณครับ วันนี้เครื่องอะไรไม่รู้นะ อะไรเอมเลอร์ มอเตอร์ เอเจนซี่ โอ้ดูครับ เครื่องสตาร์ทเขาเหมือนใช้แบบคูโบต้าเลยนะ เครื่องอะไรไม่รู้นะ อันนี้อีกเครื่องหนึ่ง โบราณจริงๆ นี่ครับจะยกลงแล้ว อันนี้โบราณมากน่าจะเป็นพันปี <laughs> เป็นร้อยร้อยปีครับ แต่ก็ใช้งานได้นะ รวมอนุรักษ์เครื่องยนต์โบราณครับ น่าจะทนมากนะ เพราะว่าของโบราณในส่วนมากมันจะทนครับ นี่ครับมาอีกแล้วครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องเรือครับ ตรงนี้เรือสมัยโบราณ ใช้เครื่องดีเซลนะ
เอาไว้ไหนเนี่ยเอาหัวไปด้านด้านไหน เดี๋ยวไปไหนอ่ะไปกอง ไหนๆก็ขายแล้วขายให้หมดไปเลย
ทุก ทุกเครื่องใช้ จะสตาร์ทติดหมดเลยนะ วันนี้แปลกเลย เดี๋ยวเขาจะลองเครื่องให้ดูนะ พอลงอ่าเสร็จ นี่ขนหกร้อยช่วงยาวมาเลยครับเยอะเลย
เอาขาตั้งลงเลยปะ เอาตะแกรงลงปะ นี่กองสีเหลืองกู ข้างล่าง นี่ เชือกห่ออยู่แล้ว เราเปิดเปิด
น้ำมัน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถอยเลยถอยเลยครับ พอแล้วพี่เดี๋ยวถอยรถออก
ไอ้ลุงไม่มาเลย ลุงไม่ค่อยสบายครับ
ขวัญด้วยดิ ขวัญ
เรารู้ปะ ไหนวะ
ในในเต็นท์ในเต็นท์
เยอะเลยครับ <laughs> ดูโบราณทั้งนั้นเลยครับ แต่เครื่องอะไรครับเครื่องอะไรไม่รู้เดี๋ยวเขาน่าจะมีกระดาษ ให้เราดูว่าเป็นเครื่องอะไร เอามาตั้งโชว์ครับเดี๋ยวเราจะอ่านให้ดูให้ฟัง อันนี้ก็มา ใส่รถกระบะมาครับ อันนี้เครื่องอะไรครับ
คาร์เบนเยียม
อ๋อ
คาร์คาร์ของเบนเยียม
คาร์ดของเบลเยียม
ดีครับอ้าวมากี่โมงเนี่ย
โอ้
มาตีห้าครึ่ง ตีห้าครึ่ง
เขา เขาเขาใช้ทำอะไรเป็นเครื่องลงสีเครื่องอะไรแบบนี้บ่
ไอเนี่ยปกติมันเป็นเครื่องเรือ
เครื่องเรือ
เอออดีตคือเครื่องเรือ
อ๋อ เครื่องเรือ
เออ
แต่สตาร์ทติดหมดเลยใช่ไหม
ฮะ
ใช้ใช้งานได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ดิ
โอ้
นี่ติดเป็นเดือนเลยนะ
ติดเป็นเดือนเลยนะโอ้
มาเนี่ยมามาตั้งประมาณผมถึงเลยเนี่ย ไม่ถึง
มาจากไหนครับเนี่ย
โอ้โหเมืองกาญนี่ไกลนะ
ใช่แหม
บ้านแถวบ้านแถว
บ้านแพ้ว
ต้องพัก ต้องรีส่งรีสอร์ทบ้านส่วนตัวบ้านพักส่วนตัว
โอ้เพราะว่าติดทั้งวัน ทนมากครับเครื่องโบราณ อันนี้ก็มีเยอะเลยนะ ขนมาเป็นหกล้อเลยครับ อันนี้ก็อีกคันครับอีกเครื่อง วันนี้เครื่องอะไรครับ
ลำสั้นครับ
อืม
ด้านสองสูบ
อืมสองสูบเขาเขาใช้ทำอะไรเนี่ย
ถ้าเมื่อก่อนก็จะเป็นเครื่อง เครื่องแบบโรงสีเล็กหรือว่าวิทน้ำอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อเครื่องลงสี อ๋อ
แต่เป็นโรงสีก็ใช้การโรงสีเล็กๆนะ
อ๋อลงสีเล็กๆนี่ครับ
ถ้าใหญ่ๆมันก็จะเป็นพวกเครื่องใหญ่อีกที
อ๋อครับอันนี้สตาร์ทแบบไหนสตาร์ท
พวงครับ
ควงเอา
ใช่ฮะ
โอ้โห
พวงอันนี้
เหรอติดติดง่ายไหม
ง่ายครับ
เหรอ โอ้ขนาดเก่าเลยนี่เนาะยังติดง่ายกี่ปีแล้วเนี่ยแบบเนี้ย
ตัวนี้น่าจะประมาณเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบปี
ครับ
ส่วนมากเขาประเทศอะไรเขาใช้กันครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นของอังกฤษครับ
เหรออังกฤษ
ใช่ครับ อังกฤษ
อังกฤษอังกฤษ โอ้ ทนทานมาก เจ็ดสิบแปดสิบปียังใช้ได้ครับสบายสบายเลยครับเขาบอกว่าควง แบบไหนไม่รู้สตาร์ทการสตาร์ทของเขานะ ใส่รถกระบะมาเลยครับ เดี๋ยวมีหลายๆเครื่องครับ ที่เราจะได้ดูแล้วก็ดูในการติดเครื่องด้วย สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ